ครับมื้อนี้ก็แห่ บุญบวชพ่อใหญ่ แก่เสนาเลิศเนาะมื้อนี้ก็ คือที่แห่นาคเขามาบวชมื้อนี้ที่แห่นาคเขามาบวช มื้อนี้ที่แห่นาคมาบวชเนาะ บวชในวัดบ้านหนองแสงเนาะครับเนาะ
มาอ้วนมาอ้วน
บวชในวัดบ้านหนองแสง
กูละเต่าเก็ดหน้าว่าไว้แต่พุ่น
ครับกำลังมวนแซวกันเนาะ กำลังมวนกันเมื่อนี้ที่มาบวช นาคเนาะเฮ็ดบุญหาพ่อใหญ่แอเสนาเลิศอยู่บ้านหนองแสงตำบลสำราญใต้เนาะ เมื่อนี้ก็ ที่เขาบวช อยู่ในวัดนี่ละวัดหนองแสงนี่เนาะ เขาบวชในวัดหนองแสงอยู่ละ ช่วงนี้กำลังแห่นาคเนาะครับเนาะ กำลังแห่นาคว่า ครับนาค ครับมื้อนี้ที่มาขอเลขน้ำพ่อใหญ่หมอนเนาะ
มา
เพิ่นได้ตัวใดเดี๋ยวมาฟังน้ำกันครับ
เออ โอ้ โว้ย
ได้น้ำพ่อใหญ่แอแนวใดครับบอกนะครับ
โอ้กะ คือว่ามื้อเช้านี่ก็ไปถามลูกถามหลานนั่นล่ะว่า จัดเป็นบุญเป็นงานเป็นบุญเป็นกุศลไปแอบบ่ให้ อัน นั้นบ่ อัน ว่าอันจะเฮ็ดบุญเฮ็ดสร้างนำบ่ซั่นนั่นให้ลูกให้หลานซอยลูกซอยหลานบ่ซั่น
ครับ ครับ
เอากัน ถามลูกถามหลานก็ว่าห้วยเพิ่นก็ว่า
เพิ่น
มีแต่เลข4แล้วว่าซั่น เลข4เฮ็ดจังได๋เนาะว่าซั่น
ฝัน
เออ
ผู้ใดฝันได้บานเด็กซี่
บ่ บาดนี้นี่ก็โทษผู้โลกกันละลูกสาวกันละ
อ่า
พัน เห็นแต่เลข4แล้วว่าซั่น
ตอนนี้จะเลขสี่
เดี๋ยวตัวใดใส่หลังบัน
บาดที่นี่โอ้ยลูกสาวก็เลยว่าห้วยอัน4มีตัวเดียวนี่บ่
อ่า
เฮ็ดจังไดมันสิ
เอาตัวใดบัด
จังไดสิได้อันนั้นว่าซั่น
เอาตัวใดบัด
เขาบ่ขายให้เด้อตัวเดียวว่าซั่น ขายเลขวิ่ง บาดนี้ก็เลยว่าเอาจังซี่ซะ
ฟังฟังฟัง
อันอยู่หมู่เฮานี่ก็
อ่า
อันจัดงานอยู่หมู่15ซั่นเอา15โลซั่น
เออ
<laughs>
วางสิบ่
เอ้า
อันนี้ก็อยู่กับความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ ครับครับครับ
อาจจะว่าจังซั่นจังซี่
อย่าเสียหลาย
อันนี้ก็เพื่
ที่ว่าบ่ยังมัน
อเป็นแนวทาง
ใบจังซั่นมันบ่แม่นเด้อเ
เพื่อเป็น
อย่าเสียหลาย
พราะว่าได้ยินบอกกันต่อๆมาซั่นดอกว่า
แนวทาง ให้ถามเนี่ยบาทนี่สี่คือว่าสี่บางหันบาทนี่คือที่ว่า15
ก็ได้ โอ้ซีนั่นซีนั่นมันเป็นบ้านเลขที่
เออบ้าน
มีตัวเดียวไปเลยว่า
ก็ที่ว่า40บ่เหรอ
เหมือนจังว่านั่นเด้อ
<laughs> มันมีตัวเดียวเนาะ
พี่น้องก็แล้วพิจารณาเอาเด้อ
ครับ
นะ
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาในการรับชมเอาเนาะ
พิจารณาเอาอันนี้ก็คือ หาลังเทียมันหามันดวมันเข้ากันเนาะเออเอา
ครับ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 เตรียมเขา
จังซั่นล่ะโชคมัน
ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ไปไหนไปไปไปไงม่วนบ่ไปกับผู้สาวไหม
นี่
เอ
<laughs>
อ
นี่กับพ่อใหญ่นมเนาะพ่อใหญ่นมกับพ่อใหญ่
โอ้เพิ่นซื้อเราเพิ่นหลายขวดเด้อไปน้องมื้อนี่
สอด <laughs> เมื่อนั้นกำลังตำเห็นอยู่เมื่อนั้น <laughs> อ่าฮะ เมื่อนี้ก็คือแห่นาคเนาะครับแน่แห่นาคเขามาบวช คือ เฮ็ดบุญบวชหาพ่อใหญ่แอเสนาเลิศเนาะครับ บ้านหนองแสงตำบลสำราญใต้หมู่15เนาะ เมื่อนี้ก็ แห่นาคคือเมื่อนี้แห่นาค ครับเมื่อนี้แห่นาคเนาะ คือเมื่อแรกนี่ก็สิมีหมอลำอยู่เฮียนเพิ่นเฮียนเจ้าภาพเพิ่นเนาะ เมื่อแรกนี่ก็สิมีหมอลำ เมื่อนี้กำลังแห่กันเข้ามาเนาะ
เขาบ่เต้นเขาบ่ไทยเนาะ ผู้ชายหยังบ่เต้นบ่ยก บ่เดียวไม่ นี่ฮะ เอาช่อง YouTube
ครับนี่ก็คือศาลาเนาะครับศาลาวัดบ้านหนองแสง ศาลาใหญ่เนาะครับ ครับลายสีใหม่งามเนาะครับลายสีใหม่ยุ่งไม่ดู ครับถ้าหากอยากได้ลายไม่ยุ่งไม่ดูก็ แอดก็ วาดให้ได้เนาะแม้แต่ปั้นก็ปั้นให้ได้ ถ้าหากท่านผู้ชมอยากได้เนาะครับเนาะ อยากได้พังลายไม่ยุ่งไม่ดู วาดไว้ตามผาผนังคือจัง ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ก็ ติดต่อแอดได้แล้วครับเด้อ ติดต่อแอดได้แอด วาดให้ได้เนาะตามผาผนังบ้าน แม้แต่เป็นมุกเฮียนเนาะเป็นเสาหน้าหาหน้าซีเฮาก็ เฮ็ดเป็นเสากลมเสา ใหญ่ๆเป็นปูดเป็นตาได้เนาะ มาติดต่อแอดได้ครับเบอร์โทรก็0991239860ครับ สุดท้ายนี่ก็ ครับนี่ก็คือสถานบวชเนาะคนที่เขามาบวชเนาะ อยู่บ้านหนองแสงเนาะวัดบ้านหนองแสง ครับเพิ่นที่บวช มื้อนี้เนาะ พาไปส้มของใหญ่ครับของใหญ่ อยู่ในวัดเพิ่นก็มีของใหญ่เนาะ ครับที่พาท่านผู้ชมมาส้มของใหญ่เนาะครับเนาะ ของใหญ่อยู่วัดบ้านหนองแสงเนาะครับเนาะตำบลสำราญใต้ อำเภอสามไส้เนาะ ข้องกว้างประมาณ4 เมตรเนาะครับ ความกว้างของข้อง กว้างมณฑลของข้องเนาะ มณฑลของข้องคือ4 เมตรเนาะครับ ข้องใหญ่ อันนี้ก็อนุรักษ์วัฒนธรรมยังคือเก่าเนาะครับ เป็น โป่งเพิ่นว่าเป็นโป่งย่ามไปจัง ที่ไปบิณฑบาตเพิ่นที่ทั้งโป่งเนาะ อันนี้เป็นโป่งด้านเทิงก็เป็นระฆังเนาะครับเนาะ ด้านเทิงก็เป็นระฆัง ครับสุดท้ายนี่ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผู้เข้ามาชมในช่องสังวาลงานปั้นเนาะ เมื่อนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ชมของใหญ่ ครับ เมื่อนี้ก็มาขอตัวเด็ดนำพ่อใหญ่หมอนเนาะ เพิ่นว่า40กับ51เพิ่นว่าเนาะ40กับ51งวดนี้มาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อวันที่16กรกฎาคมเนาะ มื้อนี้แอดก็เอามา ฝากท่านผู้ชมเนาะขอให้ท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับฟังเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ครับโศกๆกันมาวันที่1วันที่16กรกฎาคมเด้อครับเด้อสวัสดีครับ